การโกหกหลอกลวงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีทุกคนทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะยิ่งโกหกพ่อแม่อย่างเงี้ยคงจะบาปหนักบาปหนาไหมผมเองยอมรับครับตอนนี้ก็มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ ไปเอ่ยไปโกหกพ่อกับแม่กันเอาไว้เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังฮะ วันนี้มาทักทายทุกคนในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนะครับกิจกรรมงานของผมเยอะมากครับในสุดสัปดาห์นี้มีการแข่งขันรถแข่งมีภารกิจต่างๆนะครับที่จะต้องลุยต้องจัดการปกติเนี่ยผมจะมาเจอกับเพื่อนๆนะครับในช่วงประมาณ เช้าๆสายๆใช่ไหมแต่มันกว่าจะเคลียร์งานเคลียร์อะไรกว่าจะทำตัวว่างได้ก็ปาเข้าไปเนี่ยฮะบ่ายสองแล้วก็เดินไปคุยไปดีกว่าเนาะวันนี้นะครับสำหรับวันเสาร์วันหยุดของหลายๆคนแต่ไม่ใช่ของผมแน่นอนนะฮะเพราะว่าชีวิตของผมในทุกวันก็เต็มไปด้วยหน้าที่การงานที่ทุกท่านทราบกันดี วันนี้นะครับเรื่องราวที่ จะนำมากล่าวนำมาบอกเล่าก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการโกหกนะฮะผมเนี่ยไปโกหกพ่อกับแม่ว่า ปลูกต้นไม้เนี่ยมันได้บุญ ตามจริงจะใช้คำว่าโกหก 100% หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่สิ่งที่ผมบอกเล่าไปผมไม่ได้อ้างอิงจากหลักการทางศาสนาทางอะไรนะ แต่ผมจะมีเหตุผลส่วนตัวนะครับก็จะเอา เรื่องราวเอาอะไรต่างๆนะครับมายกมาอ้างยกมาเล่าเพื่อที่จะให้มันฟังดูดี ไม่ให้พ่อกับแม่เนี่ยนะครับต่อต้านคัดค้านผมที่ตอนนี้กำลังบ้าปลูกต้นไม้อยู่อย่างหนักหนาสาหัสเหลือเกินเนี่ยเนาะ ก็ย้อนไปนะครับแม่เนี่ยเป็นคนที่ไม่เท่าไหร่หรอกเรื่องของการปลูกต้นไม้เนี่ยส่วนมากก็อยากจะตัดมาทำฟืนเผาถ่านเผาอะไรเสียด้วยซ้ำแต่แกก็จะชอบปลูกผักสวนครัวครับพวก จะเป็นไม้ประดับเล็กๆอะไรเงี้ยพอได้ แต่พ่อเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าใจรักในการที่อยากจะเป็นนักปลูกต้นไม้เนี่ยมาตั้งแต่ผมยังจำความได้แต่ตอนเป็นเด็กเล็กๆนู่นนะครับแล้วแกก็พยายาม ในช่วงหลายปีนะครับเพื่อที่จะปลูกอย่างต้นไม้ที่ทุกท่านเห็นด้านหลังของผมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นยางนาต้นมะค่าต้นประดู่ เนี่ยนะครับก็เป็นผลงานของพ่อนะครับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนั่นแหละที่แกมาทำไว้ แต่จริงๆแล้วมันมีเยอะนะครับแต่ด้วยความที่พ่อเนี่ยจะโชคร้ายหน่อยเวลาปลูกต้นไม้เนี่ยมักจะมีนู่นมีนี่มาขวางทางตลอด ปลูกเอาไว้ วัวควายของชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้แถวนี้นะก็จะมากัดมากินมาอะไรนะฮะแกก็เมื่อก่อนเราไม่ได้ใช้ชีวิตที่นี่ไงฮะเรานานๆมาทีไง พอมาพ่อก็จะบ่นให้ฟังว่าเอาอีกแล้วนะครับเนี่ยอย่างต้นตาลด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือ ตามจริงมันควรที่จะโตกว่านี้นะครับก็มีคนมาตัดมาขโมยนะครับเอาไปทำสารเป็นตะกร้าเป็นภาชนะใส่ของใส่อะไรนะครับตามอีสานที่เขาทำกันเนี่ย นั่นก็คือเรียกว่าความอาภัพของพ่อนะครับในการเป็นนักปลูกต้นไม้แต่ก็จะมีมารมาผจญตลอดอ้าวย้อนหลังไปนะครับ ที่จั่วหัวกันไว้ว่าผมโกหกเนี่ยยังไงนะฮะก็คือ แม่ผมเนี่ยจะต่อต้านหัวชนฝาเลยช่วงที่ผมมาอยู่แรกๆเนี่ยก็คือแกก็บอกว่าพื้นที่นะครับพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยนะฮะก็จะเป็นทุ่งนาใช่ไหม โดยรวมก็จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดแล้วครับแถบนี้ถ้าไม่ปลูกอ้อยเนี่ย นะด้านหลังไม่รู้จะย้อนแสงเห็นหรือเปล่าครับ ตรงนี้นะครับ แกก็จะหวงพื้นที่เอาไว้นะครับว่าอยากจะให้ทำนาให้ปลูกข้าวให้อะไรมันมีข้าวได้กินมันก็ประเสริฐและชีวิตแกก็จะคิดไปแค่นั้น ซึ่งผมก็บอกว่าแม่เนี่ยอายุ72แล้วพ่อก็71แล้ว ผมก็ไม่มีความคิดที่จะมาทำไร่ทำนาหรอก ต่อให้มีที่เป็นร้อยไร่ก็คงจะสูญเปล่าไปถ้าจะให้ผมทำนาผมคงไปทำอย่างอื่นดีกว่าที่มันเหมาะที่มัน ถนัดที่มันอยากทำจริงๆนะดังนั้นเราก็เลยอยากจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรแม่ก็บอกว่าปลูกแล้วมันจะได้อะไร รวมทั้งพ่อเองก็ไม่อยากจะให้ปลูกเยอะเหมือนกันกลัวจะดูแลไม่ไหวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็พยายามยกเหตุผลนู่นนี่นั่นมาอธิบายว่าต้นไม้ที่ปลูกแล้วไม่ต้องดูแลอย่างเนี้ย ด้านหลังเราก็จะได้เห็นนะครับทั้งต้นหลายๆต้นนะครับเนี่ยผมไม่รู้จักว่ามันชื่อต้นอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะขอเพียงว่าปลูกหน้าฝน ปลูกหน้าฝนเราก็จะให้ธรรมชาติหลายคนบอกว่าให้ฟ้าให้ดินดูแล <laughs> นะครับ ก็ใช้วิธีอย่างนั้นนะฮะ <coughs> แต่ผมก็เลยยกตัวอย่างไปว่าที่ปลูกแล้วได้บุญก็คือพ่อกับแม่ลองคิดดูนะว่าต้นไม้ใหญ่ๆบางต้นเนี่ยนะครับที่ปลูกแล้วเนี่ย มันก็จะมีสิงสาราสัตว์นะครับมีมดมีแมลงมีอะไรต่างๆนะครับไปอาศัยอยู่เป็นบ้านหลังที่2ที่3ของเขานะครับมันไม่ใช่แค่ได้ประโยชน์เป็นร่มเงาหรือว่าเอามาตัดเผาถ่านหรือว่ามาบังแดดบังฝนแค่มนุษย์เราคนปลูกนะฮะสัตว์ป่าต่างๆเนี่ยอย่างเสียงนกเสียงจักจั่นร้องเจี้ยวแจ้วอยู่เนี่ยเหล่านี้ก็ล้วนแล้วจะได้ใช้ประโยชน์จากต้นไม้ทั้งนั้นนะ แล้วพ่อกับแม่สังเกตดูไหมว่าในวัดวาอารามต่างๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นวัดป่าหรอก เป็นวัดธรรมดาทั่วไปนี่ก็จะมักจะมีต้นไม้เยอะเนี่ยขนาดหลวงพ่อเนี่ยเขาก็ยังปลูกไว้เลย เพราะว่าวัดเนี่ยมันเป็นที่ร่มเย็นเป็นที่พึ่งพาอาศัยของทุกสรรพสิ่งชีวิตในโลกนี้ไม่ใช่ว่าสร้างให้พระอยู่อย่างเดียวถูกป่ะดังนั้นก็คือหลวงพ่อก็จะมีกุศโลบายว่าปลูกต้นไม้ไว้นะครับเพื่อที่จะให้เป็นที่พักพิงอาศัยของสัตว์เล็กสัตว์น้อยด้วยเนี่ยฮะผมก็เล่าไปทีนี้พ่อก็บอกว่ามันก็ใช่นะ ดูวัดของหลวงตานั้นหลวงตานี้พระอาจารย์นั้นพระอาจารย์นี้แกก็จะเล่าไปหรอก ก็บอกว่าใช่ แล้วนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยยกถ้าคุยกับพ่อกับแม่เนี่ยถ้าพูดเรื่องของพระสงฆ์องค์เจ้าเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องหลักธรรมคำสั่งสอนศาสนาอะไรต่างๆเนี่ยจะคล้อยตามได้ง่ายซึ่งผมเนี่ยไม่ใช่คนที่จะมา แตกฉานมาร่วงรู้อะไรผมไม่ใช่คนเคร่งคนอะไรนะฮะแล้วก็ ถ้าบางท่านจะได้ทราบนะครับว่ามุมมองทางศาสนาผมค่อนข้างที่จะแปลกเสียด้วยซ้ำแต่ผมก็พยายามที่จะยกมาให้พวกเขาเนี่ยได้เปลี่ยนมุมมองว่าการปลูกต้นไม้มันเป็นสิ่งที่ดีนะนะครับแล้วก็เหตุผลเรื่องของ วิทยาศาสตร์นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนศาสนาอะไรทั้งนั้นนะแต่ถ้ามันบังเอิญมันจะคล้ายก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมนะครับที่มีแนวคิดที่ใกล้เคียงหลักคำสอนบางอย่างนะครับของศาสนากันนะผมก็บอกว่าเนี่ยดูข่าวทุกวันเนี่ยก็เห็นก็ทราบดีไม่ใช่เหรอพ่อกับแม่เนี่ยข่าวในทีวีเนี่ยว่าบ้านเราเนี่ยกำลังแย่ฝุ่นเนี่ยมันหนาเต๋อเลย บ้านเราตอนนี้ขอนแก่นเนี่ย10อันดับที่13นะที่ มีฝุ่นเยอะที่สุดในประเทศไทยเนี่ย ไม่ธรรมดานะอันดับที่13เนี่ย17อันดับแรกเนี่ยอยู่อีสานครับ ฝุ่นเยอะที่สุดกลายเป็นจังหวัดนครพนม ใหญ่เยอะกว่ากรุงเทพเยอะกว่าเมืองอุตสาหกรรมที่อีกเนี่ยดังนั้นกับการที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยก็คือมันไม่ได้ช่วยแค่แบบว่าให้สิงสารสัตว์อยู่เหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างไปเท่านั้นคือยังช่วยโลกของเรากลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องจักรวาลอีกนะฮะเนี่ยว่า เนี่ยนะครับ ฝุ่นมันจะช่วยกรองช่วยทำให้คนที่อยู่ก็คือพ่อกับแม่นี่แหละ นะครับได้มีอากาศที่บริสุทธิ์นะครับได้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ถือว่า ลด โลกร้อน ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นร่มเป็นเงาเป็นอะไรต่างๆมันจะคายก๊าซออกซิเจนออกมานะครับเราได้ออกซิเจนเพิ่มขึ้น เราได้ฝุ่นมันก็จะเข้าถึงตัวเรายากขึ้นกว่าพื้นที่โล่งๆที่แบบว่าในดินนี่ไม่มีอะไรปลูกไว้เลยนะครับในอากาศไม่มีอะไรบังแดดบังฝุ่นบังควันอะไรเลยเนี่ย แล้วก็ยิ่งทุกวันนี้เห็นไหมว่า เนี่ยเขายังคงเผาอ้อยอยู่จนถึงขนาดนี้นะครับเนี่ยล่วงเลยมา6 เดือน7 เดือนแล้วยังไม่หยุดเลยเนี่ย ทั้งที่อ้อยบางลานก็ปิดแล้วแต่ก็ยังมีการเผาป่าเผาอ้อยกันอยู่ทุกวันเลยเนี่ยเราไปห้ามก็ได้ไหมก็ไม่ได้ได้แต่บ่นในครอบครัวเราเนี่ยใช่ไหม ดังนั้นก็คือก็ต้องมีวิธีป้องกันวิธีช่วยกัน พอผมพูดมาในแบบนี้ก็คล้อยตามผมนะครับผมก็เลย จะมีโครงการนะครับที่จะปลูกเพิ่มนะครับในขณะที่ตรงที่ผมเดินอยู่นี่ด้วยนะฮะเนี่ยแม้ว่ามันจะดูเหมือนมันจะรกแล้วนะครับคือถ้ามันโตขึ้นมาเต็มที่ก็คงจะรกเลยล่ะแต่ผมยังไม่พอใจฮะผมจะต้องเอาให้มันร่มรื่นกว่านี้ เนี่ยทุกท่านก็จะเห็นนะครับที่ผมเดินอยู่เนี่ยมองในตอนนี้มันก็ไม่ได้ว่าเป็นป่าที่ร่มรื่นอะไรหรอก แม้ว่ามันจะอุดมสมบูรณ์มีจักจั่นมีอะไรร้องเนี่ย แต่มันควรที่จะดีกว่านี้ครับ มันควรที่จะเขียวขจีกว่านี้ ในหน้าแล้งซึ่งเราจะต้องอยู่กับ ฤดูร้อนตอนนี้ประมาณ37องศาครับเนี่ยที่ผมเดินมาเมื่อกี้ผมลองวัดดูตามด้านหน้าของผมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะทะลุ40องศาในไม่ช้านี้ ประมาณสักช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยจะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดแต่บางพื้นที่ ไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนบ้างนะครับตอนนี้ที่เลย36-37องศาไปแล้วเนี่ย ร้อนจริงๆครับ เราอยู่ตรงนี้กันเราเรียกว่าอยู่กับ อะไรที่มัน เหี่ยวเฉาในแบบนี้มันก็ไม่สดชื่นนะร่างกายเนี่ยสมองมันก็ไม่โล่งไม่อะไรนะครับผมนั่งทำงานทำอะไรมันร้อนมันก็ ปวดหัวเหมือนกันนะครับคิดอะไรไม่ออกนะครับ create งานไม่ได้ แล้วที่สำคัญก็คือ ช่วงที่เขาเผาเขาจุดไฟจุดอะไรเยอะๆเนี่ยตรงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบว่าโอ้นะฮะหนักใจเลยครับหายใจไปนี่รู้สึกว่าแสบจมูกเลยบางทีในช่วงกลางคืนนะครับเขาจะชอบเผากันตรงนั้นเนี่ย ก็เลยกลายเป็นปลูกป่าแล้วปลูกต้นไม้แล้วได้บุญเนี่ยพ่อกับแม่ก็เชื่อผมสนิทใจผมต้องขอบคุณสิ่งไหนดีล่ะฮะ ต้องขอบคุณความเป็นเจ้าคิด เขาเรียกว่าอะไรนะใช้คำไม่ถูกอ่ะคือพวกที่บอกว่าชอบพูดชอบอ้างอิงอะไรที่มันน่าเชื่อถือได้อะพูดเหมือนนักวิชาการพูดเหมือนนักบวชนักเทศอะไรอย่างเงี้ยนิสัยสไตล์ผมจะเป็นประมาณนั้น ก็คือผมจะไม่พูดส่งๆว่าพ่ออยากปลูกต้นไม้แล้วก็เออาไวๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมจะยก อ้างประเด็นมา1 2 3 4ว่าปลูกแล้วมันดียังไงมันได้ยังไงนะฮะแต่ตามจริงผมไม่ได้ว่าจะมาโน้มน้าวเขาด้วยสิ่งที่มันจอมปลอมสิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้นะครับเพื่อนๆฮะเพราะว่าสิ่งที่ผมบอกไปผมก็มั่นใจแล้วนะว่าข้อมูลผมก็ไม่ผิดนะว่าถ้าปลูกต้นไม้มันก็ช่วยทำให้เรียกว่าลดโลกร้อนได้จริงๆบางท่านอาจจะคิดว่าโอ้โหคุณปลูกแค่ไม่กี่สิบต้นไม่กี่ร้อยต้นเนี่ยคุณจะไปช่วยโลกช่วยอะไรได้ขนาดนั้นเชียวเหรออ่ะผมคนนึงทำได้ มีเพื่อนผมมีน้ามีญาติมีพ่อมีแม่ผม3คน5คน100คน300คน 1,000 10,000 คนคิดเหมือนกันเนี่ยจากแค่ไม่กี่สิบต้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ผมว่าน่าจะเป็นร้อยๆพันๆหมื่นๆแสนๆไร่เนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะนะครับทุกคนเนาะดังนั้นก็ถือว่า มันไม่ใช่ ข้อบังคับอะไรหรอกนะครับแต่มันเป็นจิตสำนึกนะครับคงไม่มีใครมาบังคับให้เราปลูกได้เพียงแต่ว่าตัวเรามีจิตสำนึกในการที่จะเรียกว่าใช้นะครับสิ่งที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้แค่ไหนอย่างไรกันบ้างกับพื้นที่ที่ผม ประเมินดูว่ามันมีส่วนไหนที่มันว่างมันไม่ได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยเราก็เอามาเพื่อที่จะเป็นป่าเป็นอะไรได้อย่างด้านหลังของผมเนี่ยนะครับผืนนาตรงนี้เนี่ยก็เนี่ยก็หน้าฝนก็คงจะปรับพื้นที่แล้วก็เตรียมลงปลูกต้นไม้ เพราะว่าถ้าปลูกตอนนี้มันก็เราดูแลเกินกำลังเราไปแล้วว่ามันหน้าแล้งไงครับมันร้อนจัดแล้วก็ รดน้ำนี่ก็แทบที่จะไม่ทันกันเลยทีเดียวเนี่ย ก็เลยจะยกยอดไปลงนะครับน่าจะเป็นร้อยๆ200ต้นละที่ผมแพลนไว้กับพ่อกับแม่นะครับว่าเราจะปลูกกันในช่วงหน้าฝนนะครับอีกประมาณสัก 2-3 เดือนข้างหน้านี้นะฮะทุกคนเนาะ อ่ะวันนี้ก็ถือว่านะครับเรามาทักทายคุยกันยาวๆนะครับกับคนบ้าปลูกต้นไม้คนรักธรรมชาตินะครับเช่นผมเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ว่าโลกสวยอะไรหรอกครับก็คือ ก็เริ่มจากตัวเราเองก่อนนะฮะเราชอบเราอยากจะอยู่ในชีวิตที่เราดีไซน์เองอะไรอย่างเงี้ยบางทีไปเที่ยวสวนเที่ยวป่าเที่ยวอะไรของคนอื่นที่เขาจัดเอาไว้ให้เนี่ยบางทีก็อยากจะเอา มาใช้กับตัวเองนะครับว่าต่อไปไม่ต้องไปไหนแล้วครับอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยก็โอเคแล้วล่ะ ต้อนรับคนอื่นที่เขาจะมาเยี่ยมมาหาเราเสียดีกว่าก็คิดอย่างนั้นนะครับทุกคน